ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว PCP ทุกท่าน วันนี้จะมาให้ดูงานประกอบเองนะครับ เป็น PCP ทรง M4 นะครับ สำหรับคนที่คิดจะประกอบเอง ของทุกชิ้นซื้อออนไลน์นะครับ ผ่านจากเว็บออนไลน์ทั้งหมด ราคามันจะมีบวกและลบ คือมันเป็นแล้วแต่ช่วงนะครับ อาจจะถูกหรือแพง ของผมยังทำไม่เสร็จ เหลืออุปกรณ์เสริมนิดๆหน่อยๆนะครับใครที่คิดจะซื้อมาประกอบเองแนะนำนะครับ ถ้าซื้อทีละชิ้นอย่างผม ให้ซื้อตัวที่ไม่มียางโอริง หรือว่าซื้อตัวที่มันไม่เสื่อมง่ายนะครับ อย่างเช่นค้อนไก ตัวนี้ครับ มันไม่มีลูกยางไม่มีอะไรที่ต้องคอยระวัง เพราะบางครั้งการประกอบแต่ละตัวมันอาจจะใช้เวลานาน อย่างของผมซื้อมาชุดแรกก็คือค้อนไก่ชุดนี้นะครับ มันเป็นของค่าย Black Panther ราคาก็ประมาณชุดนี้ผมซื้อมาประมาณ 3,360 บาทรวมส่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีถูกกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าผมชอบผมก็เลยสั่ง แล้วก็ซื้อตัวนี้มา อาจจะมีถูกกว่านี้นะครับ แต่นี้ต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนบุคคล อย่างที่สองก็คือถัง ที่ผมซื้อมาถังเป็นถัง ตอนแรกก็ชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อถังอลูมิเนียมหรือว่าถังคาร์บอน สุดท้ายก็คือผมตกลงใจที่ว่าจะไปซื้อถังคาร์บอน เพราะว่าน้ำหนักสำหรับใครที่คิดว่าไม่อยากลงทุนเยอะ ไม่อยากจะรอนาน อาจจะซื้อถังอลูมิเนียมมาก็ได้ครับ แต่ว่าน้ำหนักอาจจะเยอะนิดนึง แต่ใช้งานได้ดีเหมือนกันครับต่อมาก็คือเลคและวาล์ว เลคตัวนี้จะเป็นเลคปรับในนะครับ เลคปรับในอ๋อถังตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 2,500 บาทนะครับ เลคกับวาล์วตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 1,700 บาทความจริงอ่ะผมสามารถซื้อ วาล์วและเล็กปรับนอกได้ แต่ว่า ผมมองว่าอนาคตผมอาจจะใส่กิฟมือตัวนี้นะครับ กิฟมือตัวนี้นะครับ กิฟมือจับ เพราะคิดว่า อาจจะแต่งอะไรได้มากกว่า เล็กปรับนอก เพราะว่ามันไม่มีตัวให้ยึดผมหาดูหลายเจ้าแล้วไม่มี ผมก็เลยซื้อตัววาล์วและเล็กปรับในตัวนี้มาเพราะมันจะมีช่องให้เราสามารถ ติดกิฟมือติดอะไรอุปกรณ์เสริมได้ส่วนเลเซอร์ตัวนี้ผมติดชั่วคราวนะครับ เอาไว้จับให้ถนัดมือ ลำครอบลำ ตัวนี้เป็น 12 เกลียว ครอบโต 19 มิลนะครับ ยาว 16 นิ้ว อันนี้เป็นสายเป้นะครับแต่ว่าจะเป้ใหญ่ๆหน่อย ก็นั่นแหละครับ แต่แนะนำคนที่จะซื้อลำที่มันสั้นนะครับ เสียงค่อนข้างดังดังกว่าตัวดินขับซะด้วยซ้ำ ใครที่จะคิดว่าจะซื้อแล้วก็เอามาใช้แนะนำว่าให้มีเก็บเสียงนะครับ เก็บเสียง จะช่วยได้เยอะเลยครับเพราะว่าเสียงจะไม่ดังมาก ตัวต่อมาก็คือ โหลดตัวนี้เป็นโหลดของค่าย Eagle นะครับ อันเนี้ยเพราะว่าความชอบ โหลดของค่าย Eagle เห็นแล้วสวยดี หลายคนบอกว่า มันอาจจะแพงกว่าชาวบ้านนิดๆหน่อยๆแต่ว่า นั่นแหละครับตามความชอบ ไหวก็ซื้อครับ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าใจร้อนให้คิดดีๆแล้วก็ค่อยๆซื้อเราจะไม่ได้เสียดายอย่างผมซื้อมาโอเคอาจจะแพงแต่ว่า ในความรู้สึกแล้วผมพอใจ เอาตามความพอใจนะครับ ตัวท้ายตัวนี้จะเป็นท้ายพับนะครับ อย่างที่บอกว่าผมอาจจะใส่เป้ แต่ท้ายต่อพับแต่ว่าข้อเสียของท้ายต่อพับก็คือ มันจะโคลงเคลงนิดนึงตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยตรงข้อต่อตรงเนี้ยมันจะโคลงเคลงนิดนึงแต่ไม่เยอะครับต้องบอกว่าไม่เยอะ ตัวนี้อ๋อส่วนราคา เดี๋ยวถ้ายังไงมีใครสนใจเรื่องราคาเดี๋ยวผม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับชุดนี้เพราะว่าผมอาจจะพูดนะไม่หมดเพราะว่า ตัวรายละเอียดราคาผมต้องไปเช็คอีกทีนึงครับ แต่ก็ สูงพอสมควรครับ ตัวขาทรายแหวนรัดถัง อุปกรณ์ส่วนนี้ผมสั่งมาจากร้านของ Airbomb ครับขออนุญาตเจ้าของร้านนะครับ พี่เขาค่อนข้างใจดีมาก ลดราคาให้ส่วนลดมาเยอะอยู่ครับ ตัวเนี้ยแต่ว่าราคาก็สูงแต่คุณภาพแบบงานเนียนมากสวยมากครับ สุดท้ายกล้องตัวนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใช้กล้องอ่ะ มันมีทั้งราคาที่1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท อันเนี้ยก็น่าใช้แล้วครับ แต่ว่าสำหรับผมคือผมเคยใช้กล้องมา 2-3 ตัวแล้ว แต่ยังไม่เคยใช้ตัวที่เป็นเส้นเล็งแบบขยายตาม ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมยังไม่เคยใช้ แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวแรก ราคาก็ณตอนนี้คือผมได้มาประมาณ 5,000 นะครับ ประมาณ 5,000 มันเป็น กล้อง 3x12 หน้าเลน 44 ตัวนี้ครับ หน้าเลน 44 เส้นเล็งแบบขยายตามครับ ปรับหลา มีไฟ แล้วก็ไฟจะมีสีเดียวครับ คือสีแดง ปรับหลาได้ถึง ระยะสายตาครับ ตัวเนี้ย ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้ จะปรับระยะสายตา คือหมายถึงว่าสุดสายตาได้ ปรับได้ตั้งแต่ 10 หลาถึงสุดระยะสายตานะครับ กล้อง ตัวนี้ set zero ได้ เวลาปรับตั้งก็หมุนซ้ายขวา หมุน กดล็อก ถ้าจะ set zero ก็คือมันจะมี นี่ครับเกลียวตรงนี้ให้จับตรงนี้ แล้วก็ใช้เหรียญ บาทก็ได้ครับ เหรียญบาทเนี่ย ค่อยๆหมุนล็อกออกมายกขึ้น แล้วก็เอาเลขศูนย์มาตั้งใส่เส้นนี้ เส้นตัวนี้นะครับ ขออภัยใน เสียงใน คำพูดนะครับที่อาจจะติดๆขัดๆ เพราะว่านี่เป็นคลิปแรกที่ผม ลองถ่ายแล้วก็ ลอง ทำ ถ้ายังไงชอบก็ คอมเมนต์ไว้กดไลค์กด คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วมี ครั้งหน้าแล้วผมจะมา ตอบว่าบอกว่า ไอตัว เนี้ย ราคารวมมันประมาณเท่าไหร่ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลอง ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดู หมายถึงว่ายิงเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลอง test เสียงให้ดู ตัวนี้เป็นเก็บเสียงที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เรื่องกลุ่มผมยังไม่ได้ลอง test โดยละเอียดนะครับ แค่ยิง ระยะ 40 เมตร กระป๋องกาแฟ ยิงโดนอยู่ แต่ว่า ต้องรอโม่ครับ ตอนนี้ผมเพิ่งสั่งโม่ไป จะถึงประมาณวันนี้แหละครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำกลุ่ม แล้วก็ลอง ยิงให้ดูว่ากลุ่มกระสุนจะดีขนาดไหนอ้อ สำหรับคนที่จะประกอบเองนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือ น่าจะมีพวก ประแจ L สักชุดหนึ่งแล้วก็ ตัวคีมไขควง เพราะว่าเนี่ยครับ อย่างผมเนี่ย ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ จะมีร่องรอย เพราะว่าเครื่องผมอะ สั่งเป็นตัว บานพับมา แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะยาวตัวบูทข้างในนะครับ มันจะยาวมันต้องลองบูทมาอีกชั้นหนึ่ง ลองบูทมาอีกชั้นหนึ่งแล้วคราวเนี้ยผมขัน แล้วมันแน่นมันคลายไม่ออก ต้องใช้คีม ผมใช้คีมรองผ้าแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีรอยอยู่ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเรียนรู้กันไป เป็นการหาประสบการณ์ในตัวด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้นะครับ หมายถึงผมไม่ได้ทำขายนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ทำขาย อันเนี้ยเป็นตัวแนะนำเฉยๆว่า คุณ ต้องการแนวทางในการทำยังไง นะครับ ส่วนกระเป๋าตัวนี้กระเป๋าชั่วคราวนะครับ ใหญ่หน่อย เดี๋ยวค่อยหาตัวใหม่มาใส่ โอเคครับ เดี๋ยวจะลอง test เสียงให้ฟังนะครับสำหรับยิงเปล่าใส่เก็บเสียงมาแล้วนะครับ อ๋อติด safe แป๊บนึงครับ โอเค ค่อนข้างเบานะครับ ค่อนข้างเบา ค่อนข้างพอใจเลยแหละ แต่ว่ายังไม่ลอง test กลุ่ม ถ้าลอง test กลุ่มแล้วผ่านแล้ว ผมจะมาแนะนำการทำเก็บเสียงนะครับ ลองอีกรอบนึงแล้วกัน โอเคครับ สวยครับปืนตัวนี้ ผมค่อนข้างพอใจเลย โอเค สำหรับเส้นเล็ง ถ่ายได้ไหมเนี่ย โอเค ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีกระดาษข้างหน้าขออนุญาตแป๊บนึง โอเค ได้ไหม ถ่ายมือเดียวนะครับ ขออนุญาตถ่ายมือเดียว มันอาจภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ายังไง มีโอกาสผมจะซื้อสโคปแคมมา หรือก็ทำเอง โอเคนะครับ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปให้ดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาเข้ามาดูกัน ถ้ายังไงมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ